สวัสดีครับท่านสมาชิกที่เคารพทุกท่านนะครับที่รักที่รักยิ่งนะครับนะห่างเหินกันประมาณหนึ่งครับเพราะ ตอนนี้อาจารย์ก็ยุ่งยุ่งอยู่พาหลานน้อย ไปเที่ยวไปทำบุญหลายที่วันนี้ก็เดินทางอีกนะครับที่ขับคลิป อัดคลิปนี้แล้วก็ ทำให้ทั้งคืนนะครับนะสรุปแล้วนะครับสองสูตรนะครับ ชนออกมาอันนี้สองสูตรนะครับชนออกมาจะเป็นตัวเด่นได้ตัวนี้นะครับนะอ่าไม่ต้องเสียเวลาให้เลยนะครับ อันนี้จะมาสองตัวบนนะครับท่านสมาชิกนะ ตอนทลอยสูตรไม่ต้องเลยนะครับเอาสรุปเอาตัวเลขเลยง่ายดีนะครับอันนี้จะมาสองตัวนะตั้งแต่ห้าเก้าสี่มาออกเก้าสี่วันนี้ออกแปดสามใช่ไหมครับ บางทีก็มาสามตัวนะครับงวดนี้ออกสามสองก็เข้านะครับอันนี้เจ็ดศูนย์สามก็เข้าสามตัวนี่หกเก้าก็เข้านะครับ บางทีตัดเป็นสองสูตรไม่ใช่สูตรเดียวนะครับชนออกมามันจะเป็นตัวนี้ท่านสมาชิก อ่า ศูนย์หกก็เข้าศูนย์หกสองครั้งก็เข้าแปดเก้าก็เข้านะครับวันนี้ก็ศูนย์ห้าเนี่ยแปดศูนย์ห้าก็ยังเข้าสามตัวบ่อยครับวันนี้เก้าศูนย์สามก็ยังมาสามตัว ถ้างวดนี้อาจารย์ยังมั่นใจว่าน่าจะมาสามตัวอีกนะครับอันนี้หนึ่งเก้าหกเห็นไหมท่านสมาชิกมาบ่อยนะสามตัวหนึ่งเก้าก็เข้า อันนี้มันเบิ้ลครับก็เบิ้ลอยู่ในนี้ครับมัน เลขสี่ตัวก็สี่สี่สิบหกตัวนะครับบนอย่างเดียวนะไม่ใช่ล่างนะครับ งวดอ่างวดที่แล้วนี่ครับศูนย์หนึ่งสองเจ็ดก็ออกสี่หนึ่งเจ็ดมาสองตัวเนี่ยงวดใหม่ท่านสมาชิก แคปหน้าจอไว้เลยนะครับนะนี่ หนึ่งสามสี่เจ็ดเก้านะครับ น่าจะมาสามตัวอย่างน้อยก็มีสองตัวนะนะน่าจะมาสามตัวแคปหน้าจอหนึ่งสามสี่เจ็ดเก้านะครับนะนี่จับให้เรียบร้อยแล้วท่านสมาชิกนะ ก่อนอื่นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับ ช่องนี้จัดขึ้นมาเป็นแนวทางสำหรับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับและขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องบุญมีนาทีทองตลอดดีมานะครับผมนี่จับให้เรียบร้อยแล้วครับท่านจมิตรนะกรณีที่ให้ก่อนหน้านั้นบอกว่าศูนย์ตัวเดียวปักเลยถ้าศูนย์มาจะมีแค่นี้ครับแต่กลุ่มนี้ไม่มีศูนย์นะครับนะ ถ้าศูนย์มามันจะมีแค่นี้ท่านสมาชิกถ้าท่านที่ เอาศูนย์นะชอบศูนย์จะมีศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้ามีแค่นี้นะครับศูนย์มามาแค่นี้ นะครับนะนี่แต่กลุ่มนี้สองสูตรนี่ไม่มีศูนย์เลยครับเนี่ยมีไม่มีศูนย์มีอยู่สูตรเดียวนะครับสองสูตรชนออกมากำลังเดินดีนะครับนี่จับคู่สามตัวให้เลยท่านสมาชิกนะจับคู่นะ คู่โต๊ดหนึ่งสองสามสี่ห้าสิบชุดคู่โต๊ดนะครับโต๊ดสามตัวว่างั้นเดี๋ยวนะให้ท่านไปจับสลากเอาจับสลับเอาเองนะครับเราซื้อลอตเตอรี่นะแต่อันนี้ทำไม่ได้ทำต้องไปจับหลักร้อยสิบหน่วยนะครับนะอันนี้คือจับให้เรียบร้อยแล้วสามตัวคือเป็นอย่างนี้ถ้าไม่เบิ้ลไม่หามคงจะได้แล้วงวดนี้ครับขอให้เน้นที่วงวงไว้ดีครับท่านจะพิจนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชุด แต่อาจารย์จับแล้วอยู่นี้ไม่เกินสองชุดนะที่ห้องให้ห้อง วี พี ขอแสดงความดีใจหวยต่างประเทศด้วยนะครับนะท่านสมาชิกที่ติดตามในห้อง วี พี นะโอ้ทำไมท่านสมาชิก แคปมา มาเยอะแยะเลยทำไมหวยใหญ่ไม่แม่นอย่างนี้พอหวยนี้มันมันใช้สูตรน้อยนะครับหวยหุ้นนะหวยดาวโจนส์อาจารย์ให้ได้หมดนะครับข้าวสามวันติดเลยสามวันติดยังไม่พอนะท่านสมาชิก นะสามวันติดยังไม่พอนะครับ แล้วชุดเดียวด้วยสิเรื่องของเรื่องมันไม่ได้ของง่ายนะหวยหวย หวยดาวโจรไม่ใช่ว่า มาถ้าไม่มีฝีมือจริงทำไม่ได้แล้วชุดเดียวนะครับนะ เราไม่ใช่อวดเก่งอะไรแต่มันทำได้แล้ว นะทำได้ท่านสมาชิกขอให้หวยใหญ่ปังๆอย่างนี้ด้วยเถิดนะอาจารย์ นะจะได้มีนม มีขนมซื้อให้ลูกเต้า ซื้อให้ลูกเต้าก็นะงั้นเด้อนะ อ่ามันอยู่ที่จังหวะเหมือนกันนะครับหวยใหญ่หวยใหญ่ไม่ก็ มันก็มีนอกเหมือนในเหมือนกันนะครับนะ นี่ทำไมหวยน้อย หวยน้อยอาจารย์แม่นเหลือเกินนะ เนี่ย นี่แม่นเหลือเกินนะครับนี่งวดนี้ครับงวดนี้ออกเก้าห้าเก้า แต่หวยเขาก็จะเล่นบนล่างนะครับนี่หวยดาวโจรนะที่อาจารย์ให้ห้อง วี พี ห้อง ห้องหุ้นว่างันนี่ไงนะครับใคร อยู่ห้องหุ้นห้องหุ้นนะครับนี่ให้ อ่ามันให้เก้า แปดเก้าห้าห้าเก้าออกเก้าห้าเก้านะครับนะชุดเดียวนะวางชุดเดียวนะครับแต่ก็มีหลายชุดแต่มาเน้นให้ชุดเดียวไงนะครับงวดนี้ เมื่อคืนนี้ท่านทราบไปแล้วนะเนี่ยคืนก่อนก็ให้ นี่ครับคืนก่อนนะครับนี่ วันที่ก็บอกเลยครับนี่วันที่บอกวันที่เท่าไหร่นะครับนี่นะครับนี่วันที่บอกนะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ใช่ไหมออกสามเก้าหนึ่งแล้วก็แปดสองข้างล่างนี่ไงให้ศูนย์หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งออก อ่าออกสามเก้าหนึ่งเข้าแต่สองตัวนะครับสามตัวแต่สามตัวนู่น ต้องดู เด่นวินเนี่ยเข้านะครับนะแล้วเมื่อคืนนี้ครับนี่เมื่อคืน นี่เมื่อคืนนะครับนี่ยี่สิบห้านะครับนี่ ให้สองกับเก้าเด่นลอยเก้าครับให้สี่เก้าสองสามตัวยังไม่แตกสามตัวยังไม่แตกแตกแต่สองตัวชุดเดียวนี่สิครับไม่ใช่ง่ายๆนะครับท่านสมาชิกอ่าห้อง วี พี นะอ่าเฮกันถนัดสบายสามวันเลยนะครับนะนี่ บอกอาจารย์ขอให้จับหวยรัฐบาลไทยให้แม่นๆอย่างเหมือนดาวโจนส์หน่อยสิอ่ารอติดตามงวดนี้ก็แล้วกันครับชุดเดียวนะครับเหมือนกันเลยจะทำอย่างนี้นะครับนะนี่ ออกหกเก้าสองวางสี่เก้าสองท่านจะมีเกย <laughs> แต่วางสองเก้าเก้าสองเม็ดเดียวนะนี่ดาวโจนส์นะครับสามวันติดนะครับนะเอ่อเพิ่งให้เองนะครับนะเพิ่งให้โอ้ติดอกติดใจกันเลยอ่าต้องเข้าไปได้นะครับนะห้อง ท่านบอกจะห้องหวยต่างประเทศ หวยลาวหวย ดาวโจนส์นะครับหวยต่างประเทศอาจารย์ก็ สมัครห้อง วี พี แล้วก็ดึงเข้าห้อง ดาวโจนส์ได้นะครับนะถ้าท่านชอบหวยต่างประเทศก็แล้วแต่ท่านจะเลือกเอาเองนะครับนะอันนี้คือหวยรัฐบาลไทยเอาหวยรัฐบาลไทยก่อนนี่ ว่าจะมาสามตัวไหมเนี่ยนี่ นี่ครับ นี่นะครับนี่เต็มสูตรแล้วครับจับจากห้าตัวนี่จะพันได้เลขสิบชุดนะยกเว้นเบิ้ลหาม ไม่ถูกนะครับถ้าไม่เบิ้ลหามก็เสร็จเราแล้วครับนี่ มั่นใจว่าในนี้ขาดไม่ได้นะครับนะชนมาตลอด ที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับนี่คือสรุปโค้งสุดท้ายนะครับสรุปบนให้แล้วนะโค้งสุดท้ายนะครับ วันนี้เดี๋ยวอาจารย์ก็ไปไหว้พระอีกนะครับนะ ขอแค่นี้ก่อนครับแคปหน้าจอไว้เลยท่านสมาชิกนะขอให้โชคดีมีชัยสะกดให้อยู่สะกดให้มีสะกดให้มาขอให้เฮงๆรวยๆเข้ามาแล้วอย่าเจ็บอย่าจนขอให้โชคดีมีชัยทุกท่านสวัสดีนะครับ